ปุกใหญ่มากเขาให้มาแบบเยอะมากอะทุกคน
โอ้โหน่ากินมาก
นี
เป็นตาแซ่บ
่ อันนี้ก็จะมีเป็นขนุน มังคุด เห็ดหอม ผักรวม แล้วก็ทุเรียน ทุเรียนคือหอมมาก แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะทุกคนนี่
ทุเรียน
โอ้
โอ้โห
น่ากินไปหมดไม่รู้ว่าจะกินอะไรก่อนดีนี่นี่เลยค่ะ ตุ๊กกี้ตัวแสบผักกรอบเกรดพรีเมียมค่ะ ลูกแบบฉ่ำๆแบบนี้
โอ้โห
แล้วก็กินกับของโปรดเขาก็คือชาไทย
อื้อหือ
อืม
เป็นยังไงบ้าง
ทุกคนต้องลองกินสตรอเบอรี่คู่กับชาไทยอร่อยมาก คือแบบรสชาติสตรอเบอรี่อร่อยมาก กินแล้วแบบเหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้ก็คือมันสดชื่นมาก แล้วก็อีกอันนึงที่เขารู้สึกว่าแบบทำได้ยังไงเนี่ย ก็คืออันนี้ค่ะทุกคนมังคุดเนี่ยมาเป็นลูกๆแบบนี้เลย
อันนี้อะไรเอ่ย
อืม อร่อยมาก แล้วก็ถ้าใครเป็นสายแบบว่าทุเรียนนี่คือห้ามพลาดเลยเพราะว่ามาแบบเป็นพูๆแบบนี้แล้วหอมมาก อืม เราเดินทางหรือว่าไปแคมปิ้งแล้วก็เอาไปกินบนรถก็จะไม่ง่วงเดี๋ยวเพราะว่ามันกรุบในปากแบบกรอบกรอบกรอบแล้วก็เคี้ยวเพลินมากลองนะทุกคนอันนี้บอกเลยว่าพรีเมียมจริงๆค่ะ